สูตร สองตัวล่าง ลาวพัฒนา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู สูตร สองตัวล่าง ลาวพัฒนานะครับ และ นับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลข งวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ สองตัวล่าง ลาวพัฒนา ที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ หกแปด ในชุดเต็ม ตัวเจาะไม่เข้านะครับ มีเด่นหก เข้านะครับ ตัวสรุป เด่นหก ถูกต้องนะครับ มาดูสูตร ที่แอดจะใช้ในวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สถิติ สิบเอ็ดงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรก ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสอง ออก สองสอง เข้า ในเลขสองนะครับ ต่อมา เข้า ในเลขเจ็ด ต่อมา เข้า ในเลขสอง และ เลขศูนย์นะครับ ต่อมา เข้าในเลขสอง ต่อมา เข้าในเลขหกนะครับ ต่อมาเข้าในเลขเก้า ต่อมาเข้าในเลขศูนย์ ต่อมาเข้าในเลขสอง ต่อมาเข้าในเลขหนึ่งนะครับแอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ จะใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันสองครั้ง บวกหลักร้อยสองครั้ง และบวกแปดคงที่นะครับ ได้หนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้าบวกเก้าและบวกแปดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับยี่สิบแปดในเลขแปดบวกหนึ่งแต้มเลขเก้าบวกหนึ่งแต้มได้สิบในเลขศูนย์ในเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์นะครับผลออกศูนย์สี่เข้าในเลขศูนย์นะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับได้ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่และบวกแปดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบหกในเลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับผลออกหกแปดเข้าในเลขหกและเลขแปดนะครับ ต่อไปทำในงวด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับได้หกบวกหกบวกแปดบวกแปดและบวกแปดของที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสามสิบหกในเลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ รอผล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ สำหรับ สูตรที่หนึ่ง เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรที่เตรียมมานะครับ สูตรที่สอง สถิติ สิบงวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกในเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า ออกเจ็ดเก้า เข้าในเลขเจ็ด และเลขเก้านะครับ ต่อมา เข้า ในเลขศูนย์ ต่อมา เข้าในเลขสอง ต่อมา เข้าในเลขหก ต่อมา เข้าในเลขหนึ่งนะครับ ต่อมา เข้าในเลขศูนย์นะครับ ต่อมา เข้าในเลขสี่ และเลขสองนะครับ ต่อมา เข้าในเลขหนึ่ง และจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หลักร้อย สามครั้ง บวก หลักหน่วย และ บวกห้าคงที่นะครับ ได้ เก้า บวกเก้า บวกเก้า บวกสองและ บวกห้าคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สามสิบสี่ ในเลขสี่ เลขห้าและ เลขหกนะครับ ผลออก ศูนย์สี่ เข้าในเลขสี่นะครับ ต่อมา ทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้ สี่ บวกสี่ บวกสี่ บวกศูนย์ และ บวกห้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับสิบเจ็ด ในเลขเจ็ด เลขแปดและ เลขเก้านะครับ ผลออก หกแปด เข้าในเลขแปดนะครับ ต่อไป ทำในงวด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ได้ แปด บวกแปด บวกแปด บวกเก้าและบวกห้าคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สามสิบแปด ในเลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ รอผล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับ สูตรที่สอง ในเลขแปด เลขเก้าและ เลขศูนย์นะครับ มาดูตัวเลข ชุดเต็มในวันนี้นะครับ เด่น ล่าง ยัดให้เลขเก้านะครับ สูตรที่หนึ่ง จับคู่ สูตรที่สอง ได้ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า และ แปดศูนย์นะครับ เด่นเก้า ได้ หกเก้า เจ็ดเก้าและ แปดเก้านะครับ ส่วน ตัวเลขที่ตรง ชุดรวม จะมี แปดเก้า นะครับ จะเป็นตัวเลข เด่นสุด ของล่างในวันนี้นะครับ สรุป ล่าง เด่น เลขเก้า ตัวชน จะมี แปดเก้า เด่นสุดนะครับ รอผล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ และ รับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็น กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ